สวัสดีค่ะนักเรียนป.3 ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยค่ะ คลิปนี้ตามตารางสอนคือทักษะภาษานะคะ เตรียม2เล่มค่ะ คลิปนี้ครูสอนบทที่16เรื่องบันทึกความหลัง เรามาเริ่มอ่านเนื้อเรื่องตอนที่1โดยคุณครูมาลีค่ะโรงเรียนสุดใจวิทยาของเราไปเลยค่ะ บันทึกย้อนหลังหน้า201บทที่16ดูรูปภาพก่อนเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งถือไม้ปัด ขี้ฝุ่นปัดฝุ่นนะคะ แล้วก็อยู่ในห้องสมุดนะเขาทำอะไรวันนี้ชวนระทึก อ่านบันทึกนึกความหลัง ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กน้อยวัยซุกซน บันทึกประจำวันการผ่านผันนั้นเวียนวนเครื่องหมายอย่าสับสนใช้ปะปนจนผิดความ หมวดนี้เรื่องการเขียนบันทึกความหลังนะเขียนบันทึกประจำวันนั่นเองนะคะแล้วก็ วันคดีไม่ใช่หลักภาษาของเราใช้ เรียนเรื่อง เครื่องหมาย ในตัวภาษาไทย ไปค่ะไปเรียนหน้า202กะทิให้สัญญากับคุณพ่อตั้งแต่ก่อนปิดภาคเรียนว่าจะช่วยจัดหนังสือในห้องสมุดของคุณพ่อ พอเปิดภาคเรียนวันแรกกะทิก็รีบทำตามสัญญาทันที กะทิเคยเรียนวิธีการใช้ห้องสมุดมาแล้วจาก ครูบรรณรักษ์ การแยกหมวดหมู่หนังสือง่ายๆเด็กชั้นประถมปีที่3อย่างกะทิก็พอจะทำได้ ขณะที่กะทิเอื้อมหยิบหนังสือบนหลังตู้ สมุดเล่มหนึ่งเก่าคร่ำคร่าเล่มหนึ่งตก เฉียดหน้าไปหวุดหวิดกะทิสงสัยว่าหนังสืออะไรเมื่อหยิบมาดูจึงเห็นว่าไม่ใช่หนังสือแต่กลายเป็นสมุดบันทึกลายมือแบบเด็กๆพลิกดูหาเจ้าของปรากฏว่าเป็นชื่อเด็กชายโยธิน ซึ่งเป็นชื่อของคุณพ่อกะทิไม่กล้าเปิดอ่านเพราะกลัวจะเสียมารยาท จึงปัดฝุ่นออกจากสมุดบันทึกอย่างทนุถนอม ประเดี๋ยวจะเอาไปให้คุณพ่อดูคุณพ่อคงจะดีใจที่เห็นผลงานของตัวเองสมัยเด็กที่คุณพ่อคงลืมไปแล้ว เมื่อคุณพ่อได้เห็นสมุดบันทึกก็ยิ้มและพูดว่า นี่มัน20 ปีมาแล้วตอนนั้นนะพ่ออายุราวๆ 12-13 ปีกำมัง อยากอ่านไหมล่ะพ่ออนุญาตจะได้รู้ว่าเด็กสมัยเด็กๆพ่อเป็นอย่างไรกะทิรับสมุด มาจัด มาด้วยความดีใจและเปิดอ่านอย่างตั้งใจ ไปหน้า203เริ่มอ่านเขียนบันทึกประจำวันนะคะ12 สิงหาปี 2530 วันนี้เป็นวันแม่พี่โตเราและน้องแตงรวมเงินกันซื้อพวงมาลัยดอกมะลิ กราบอวยพรพ่อแม่ กราบอวยพรแม่ แม่ดีใจมากหอมแก้มลูกทุกคนแม่บอกว่าแม่รักลูกทุกคนจ้า พ่อพาออกไปกินข้าวกลางวัน แต่พี่โตยังไม่ลืมมาทวงสตางค์จากน้องๆคนละ3 บาท 75 สตางค์ เป็นค่าพวงมาลัยและกระดาษทำบัตรทำการ์ดอวยพรนั่นเองนะ พอไปวันที่17 กันยายนปี 30นะคะ วันนี้สิงหาไปกันยาละ ขอไม่ได้เขียนทุกวันเนาะ พ่อกับแม่พาพวกเราไปเที่ยวอยุธยาเมืองหลวงเก่าซึ่งมีชื่อเต็มๆว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและได้ชื่อว่าเป็น มรดกล้ำค่าของชาติ ไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อไม่น่าเชื่อเลยว่าคนสมัยโบราณจะมีฝีมือในการ ก่อสร้างยอดเยี่ยม เราควรช่วยกันอนุรักษ์เช่นไม่จับต้องและไม่โบกไม่อะไรเนี่ยไม่โบกก้อนอิฐ ไม่โยกก้อนอิฐ เดินตามทางที่กำหนดไม่ปีนป่ายไม่ทิ้งขยะ ผู้อนุรักษ์นี้พ่อเขาเขียนไว้เมื่อตอน วันที่17นะ ไปต่อหน้า204พอวันที่10 ตุลา สนุกที่สุดได้ไปเดินเที่ยวเชียงใหม่กับลุงเอกลุงพาไปเที่ยวกองบินที่41พวกเราพี่ๆน้องๆตื่นตาตื่นใจ กับเฮลิคอปเตอร์หลายประเภทเช่นฮ.4 ฮ.6 หลายลำจอดเรียงกัน พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปดูใกล้ๆลุงเอกบอกว่าไม่มีเวลาพาไปเที่ยว ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้ดูเรือหลวงเพราะว่าลุงเอกมีเพื่อนเป็นทหารเรือดีใจจัง พอมาเดือนพฤศจิกาวันที่10เขาเขียนวันที่ไว้ให้รู้ว่าเขาเขียนวันที่เท่าไหร่เนาะ กระปุกออมสินเต็มไปด้วยหยอดเงิน เต็มแล้วหยอดเงินที่เหลือจากค่าขนม ไม่ลงแล้วล่ะก็เลยบอกแม่ ขอทุบกระปุกโอ้โหนับได้ตั้ง 1,250 บาท 50 สตางค์ไม่น่าเชื่อเลยว่าหยอดกระปุกทีละบาท2 บาทเผลอแป๊บเดียวก็ได้ตั้งเยอะแม่ชมว่าเราเก่งมีนิสัยประหยัด และเพิ่ม ให้ตังอีก250 บาท 50 ตังก็รวมเป็นเงิน 1,501 บาทนะ จะเอาไปฝากธนาคารที่นี่ จบยังบันทึกเขาเขียนจบยัง พอวันที่2 มกราคมปี31ไม่เคยตื่นเช้าอย่างนี้เลยพ่อกับแม่ไปส่งโรงเรียนตั้งแต่6 โมงเช้าแต่ไปเข้าค่ายลูกเสือนี่นาเห็นช้าๆก็คงจะตกรถนั่นเองสนุกจริงๆ ได้ไปอยู่กับเพื่อน3 วัน 2 คืนไปฝึกที่ค่ายทหารของจังหวัดมีร้อยโทสุทธิศักดิ์เป็นหัวหน้าครูฝึกที่สนุกที่สุดก็คือกระโดดหอใครกระโดดผ่านก็ถือว่าเป็นลูกผู้ชายเต็มตัว ออกมาที่2 กุมภาพันธ์ ปี31นะวันนี้เป็นงานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรมีพณท่านนายกรัฐมนตรีมาเปิดงาน แม่ชวนลูกๆทั้ง3 คนไปช่วยกันหิ้วมะขามกระเทียมหัวหอม แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยและไม้ดอกไม้ประดับตามที่แม่ เห็นสมควรจะซื้อหรือลูกๆชวนให้ซื้อ เป็นลูกที่ดีก็ต้องรับใช้พ่อแม่อย่างนี้แหละไปช่วยถือของนะ ได้ ไปต่อมีอีก มาเขียนต่อวันที่4 มีนาปี 2531ปิดเทอมแล้วพวกเราก็เลย อะไรคะ แลกที่อยู่กันถ้าใครจะเขียนจดหมายถึงกันเราก็ได้ให้ที่อยู่ของอ้อมไป 156/1 ซอยอาลาดินถนนพหลโยธินเขตบางเขนกรุงเทพมหานครดีใจจังเลยเราจะได้เขียนจดหมายคุยกันให้สนุกเลยอันนี้เป็นบันทึกของคุณพ่อที่ยังมีอีกยาวก็ที่อ่านได้แค่นี้เราก็รู้ว่าคุณพ่อของเราที่มีชีวิตที่สนุกสนานในวัยเด็กและเป็นลูกที่ดีของปู่คุณย่าด้วยกะทิก็เลยเดินตามรอยคุณพ่อนะคะ กันบ้านแล้วค่ะถึงกันบ้านหน้า168กะทิพบสมุดของพ่อที่ไหนและพบได้อย่างไรก็พบที่ห้องสมุดของครอบครัวเขาน่ะเองก็พบได้เพราะว่าเขาไปทำความสะอาดห้องสมุดเนาะ ถ้านักเรียนต้องการความช่วยเหลือในการค้นหาหนังสือในห้องสมุด นักเรียนควรขอความช่วยเหลือจากใครเพราะเหตุใดหาความช่วยเหลือจากครูบรรณรักษ์นั่นเองเพราะว่าครูบรรณรักษ์เป็นครูที่มีหน้าที่ดูแลห้องสมุดนะคะ พ่อของกะทิทำอะไรบ้างที่ทำให้รู้ว่าชีวิตมีความสนุกสนาน ก็เขียนบันทึกประจำวันในสมัยเด็กให้เรารู้นั่นเองนะคะไปต่ออีกหน้าหนึ่ง การปฏิบัติในเรื่องใดบ้างที่ทำให้กะทิเห็นว่าพ่อเป็นลูกที่ดีของคุณปู่คุณย่าก็เป็น ลูกดีของคุณปู่พ่อแม่ นะ ซื้อพวงมาลัยไหว้พ่อแม่แล้วก็ช่วยคุณแม่ถือของไงคะ จากเรื่องบันทึกความหลังนักเรียนได้ข้อคิดอะไรนำปฏิบัติบ้าง เรื่องของความกตัญญูและการเก็บออมด้วยนะคำขวัญของจังหวัด กรุงศรีอยุธยาก็คือราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวีคนดีศรีอยุธยานักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ยกตัวอย่างประกอบเห็นด้วยค่ะเช่นดูจากคำขวัญของจังหวัด และของฝากที่ขึ้นชื่อนะคะ ถ้านักเรียนเดินทางไปอุทยานประวัติศาสตร์นักเรียนควรจะชมอะไร ถึงไปชมเจดีย์นะอันนี้ตอบไม่เหมือนกันก็ได้นะ ชมเจดีย์ศรีสุริโยไทยเพราะว่าอยากทราบประวัติของพระองค์นะคะ หมดยังยังมีอีกหน้าหนึ่ง ยังมีอีกหน้าหนึ่งยังมีอีกหน้าหนึ่งนักเรียน เปิดต่อไปหน้า170ให้เขียนคำใต้ภาพนะคะ พัดนะ งอบ มีดอรัญยิก นี่อะไรอ่ะ ปลาตะเพียน ใบลานโอเค นะ ให้นักเรียน นำคำพวกนี้มาแต่งประโยค ออมสินกระปุกธนาคาร ครูก็แต่งประโยคว่าฉันเก็บเงินใส่กระปุกออมสินได้มากจึงฝากธนาคารมะขามกระเทียมหัวหอม ให้ฉันไปตลาดซื้อมะขามกระเทียมหัวหอมวันนี้ก็แต่งประโยคไป หมดยังเอ่ยหมดแล้วช่องทางส่งงานคุณครูแล้วค่ะ ID Line S456ZGNSZ บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ QR code มาค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย